สวัสดีค่ะทุกๆคน มีคำถามมาไว้ในวิดีโอที่โบทเล่น Coffee Meets Bagel นะคะ เป็นแอป dating นะคะโบทเล่นไว้นานแล้วนะ ตอนนั้นนักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษโบทเนี่ย เขาก็หาเพื่อนคุยในเว็บนี้ ในแอปนี้ในมือถือนะ โบทก็ลองดูนะคะ แล้วก็เล่นเรียบร้อยแล้วทำวิดีโอให้ดูแล้ว แล้วโบทก็ ลบเป็นสมาชิกเลยยกเลิกเลยนะคะ แล้วก็ไม่เคยใช้อีกเลยจนครั้งนี้แหละ มีคนมาสอบถามไว้บอกว่า ให้สอนปักหมุดหน่อยโบทก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ ลองดูนะคะว่าโบทจะเล่นบนคอมพิวเตอร์ได้ไหมนะ ถ้าเล่นบนคอมพิวเตอร์ไม่ได้ เดี๋ยวโบทจะไปใช้ใน iPad นะคะ ลองดูก่อน นี่ก็เข้ามาแล้วให้ดาวน์โหลดนะคะ ก็เป็นแอปนะคะ App Store for iPhone เดี๋ยวโบทลองเข้าไปดูในแอป แอปของ Apple จะมีไหมนะ Coffee Meets Bagel ลองดูนะจ๊ะ สะกดถูกไหมเนี่ย Coffee Meets Bagel Dating ไม่ได้นะคะ ถ้างั้นโบทต้องเข้าไปเล่นใน iPad นะคะ ก็จะเข้าไปที่ iPad เข้าไปที่ App Store ก่อนนะคะ App Store แล้วก็ไป search หา CMB dating จะใช้ตัวย่อสิว่าจะได้ไหม ได้นะจ๊ะ แต่บนคอมพิวเตอร์ใช้ไม่ได้ ไม่เป็นไรงั้นก็จะดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดแล้วเปิดขึ้นมา เขาก็บอกว่าเคยมาไหม หรือหรือใหม่อย่างนี้ พจจะบอกว่าพจเป็นคนใหม่ละกัน แล้วก็ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์นะคะ เขาจะมีประเทศให้เลือกอะ่ะ เนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ เราก็เลือกไป ของโบก็เป็นอเมริกานะคะ เขาก็จะส่งมาให้ที่โทรศัพท์มือถือของเรา เราก็ใส่โค้ดที่เขาให้เข้าไปนะคะ เขาก็ถามว่าเราจะลิงก์ไปกับ Apple ไอ ดี ของเราไหมนะคะ ถ้าคุณอยากลิงก์ก็ลิงก์ของโบจะบอกไม่นะคะ อย่าง แล้วเขาก็จะแนะนำแล้วก็ next ไปเรื่อยๆ ถ้าเราจะใช้อ่ะ เราก็ต้องตอบตกลงตกลงไปนั่นแหละ คราวนี้นะคะก็จะให้ใส่ชื่อนะคะ โบจะใส่เป็น B Beauty แล้วกัน Beauty P <laughs> แล้วก็ เขาก็ให้ใส่นามสกุล เขาบอกว่าจะเป็น private นะคะ ก็ใส่ไป ก็ใส่แค่ตัวเดียวก็พอ เขาก็มี ยินดีต้อนรับ confirm แล้วเขาก็ถามอีเมลนะคะ ก็ใส่เป็น เราก็คงจะหาเพื่อ แต่งงานไหม หรือว่าแค่ serious relationship ก็คือคบกันจริงจัง ก็อาจจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานไม่รู้ หรือ ยังไม่แน่ใจหรืออะไรก็ว่าไปนะคะ งั้นเราเลือกแต่งงานไปก่อนเนาะ แล้วเขาก็ถามว่า คุณได้ยินไหมล่ะ มันมีเสียงระฆังวิวา ดังมาจากเป็นร้อยเป็นพันเลยที่เขาประสบความสำเร็จ <laughs> นะคะ จากเว็บนี้อะไรก็ว่าไปนะ แล้วเขาเราก็บอกว่า โอ้ ดูดีจังเลยนะ แล้วเขาก็ถามว่าเราเป็นเพศอะไรนะคะ เราก็ตอบไปว่าเราเป็น woman ผู้หญิงนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าแล้วใครที่เราอยากเดทด้วย เราอยากจะเดทกับผู้หญิงหรืออยากจะเดทกับผู้ชายหรือใครก็ได้ไง เราก็ใส่ไปว่าเราอยากเดทกับผู้ชาย แต่สำหรับคุณ ถ้าคุณเป็น แอล จี บี ที คุณก็เลือกของคุณไปนะ แล้วเขาก็ถามวันเกิดของเรานะคะ วันเกิดก็ใส่ไปนะคะ วันเกิด แล้วเขาก็บอกอ่าคุณอายุเท่านี้เนาะยืนยันนะคะ แล้วเขาก็บอกว่า อยู่แถวแถวนี้ไหมที่ไหนให้ใส่พื้นที่นะคะ เราก็ใส่ไป เขาก็ถามว่าจะให้ยืนยันพื้นที่เราไหม ถ้าคุณอยากให้ยืนยันก็ให้ยืนยัน ถ้าคุณไม่อยากให้ยืนยันก็ไม่ให้นะคะโบจะไม่ให้ยืนยันนะคะโบจะไม่ให้ ไม่ให้เว็บ หาที่อยู่ของโอ๊ตนะก็ใช้เป็นใส่รหัสแทนไปนะคะ ประเทศก็คือประเทศอเมริกา เขาก็บอกว่าจะไม่พลาดข้อความเลย จะมีการเตือนให้นะคะ ก็ next ไป เขาก็บอกว่าจะมีเสียงเตือนยอมรับไม่ยอมรับนะคะสำหรับคุณที่หาคุณก็ยอมรับนะ แต่ของโบทคือโบทจะไม่ยอมรับ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่า คุณเคยเดทออนไลน์มาก่อนไหม ถ้าคุณเคยคุณก็ใส่ไป ถ้าคุณไม่เคยคุณก็ใส่ไม่เคยนะคะโบทจะบอกว่าเคย แล้วเขาก็ให้ใส่ภาพห้าภาพนะคะ เดี๋ยวโบทหาก่อนไม่รู้ว่าในนี้มีไหมอะโบทจำไม่ได้ว่าในนี้มันมันมีให้เลือกว่าใน Facebook ใน iPhone หรือว่า skip ไปก่อนโบท skip ไปก่อนละกัน อ๋อ ถ้าเกิดว่า skip เนี่ยเราก็จะไม่ได้ งั้นเราอัปโหลดละกัน อ่ะ อัปโหลดจากไหนดี Facebook ไม่เอา คือถ้าคุณสะดวกตรงไหนก็ทำไปนะคะ ของโบเนี่ยโบไม่สะดวกใน Facebook ไม่อยากให้ลิงก์ เดี๋ยวโบลองดูซิว่ามันจะอัปโหลดในนี้ได้ไหมจาก iPhone เราต้องคลิก iPhone โบใช้ iPad เอาเป็นรูปไหนดีล่ะ เป็นรูปนี้แล้วกัน แล้วก็จะเลือกตรงนี้ไง เฉพาะตรงนี้ดัน มันครอปได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เขาไม่ให้อ่ะ เอารูปอันนี้ล่ะ อ่ะโอเค ดัน <laughs> รูปคนไม่เอา รูปการ์ตูนได้ก็ได้อะเขาก็ถามว่าจะโหลดรูปเพิ่มอีกไหม เราก็บอกเอาไว้ก่อนก็ skip ไปนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าดูเหมือนจะดีแล้วแหละ มาให้รู้จักคุณนิดนึงก็ต้องตอบคำถาม เยอะแยะเลยกว่าจะได้เนี่ย เขาก็ถามบอกว่า where did you go to school คือคุณอะจบโรงเรียนจากที่ไหนมา เขาให้ใส่โรงเรียนนะโพสใส่ของที่นี่ละกันอ่าจะเขียนว่าต้องเขียนเต็มมั้ง Delaware Community Delaware Technical Delaware Tech ของโวจบที่ Dover มีไหมนะ Terry นี่ของว่าจุดจบที่ Terry โอเค แล้วก็ high degree highest ก็คือ bachelor highest ก็คือสูงสุดในการศึกษาคุณก็ใส่ไปว่ามีการศึกษาปริญญาตรีจากประเทศไทยไง แต่ที่อเมริกานี่จบแค่ associate degree ก็คือยังไม่ถึงปริญญานะคะ แล้วเขาก็บอกว่า your job title ก็เป็น เป็นคนอยู่บ้าน คำนี้มิเตอร์ให้มาคือ homemaker ก็คืออยู่บ้านเฉยๆ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ Who is your employer ก็คือนายจ้าง นายจ้างไม่มีก็คือตัวเอง <laughs> โอเค แล้วเขาก็ถามความสูง ความสูงเท่าไหร่ ตัวสูงแค่ร้อยห้าสิบเจ็ดเท่านั้น ตัวเตี้ยมาก อ่ะ เท่านี้ แล้วก็ถามว่าเป็นใคร เป็น Asian นะคะ เป็นสัญชาติอะไรนั่นเอง แล้วก็ศาสนา แล้วเขาก็ถามว่าเราอ่ะ เป็นลักษณะยังไงอย่างนี้ เป็นผู้หญิง เราไม่ใช่ผู้ชาย เราเป็นผู้หญิง What is your type แล้วก็อายุ อายุก็เอาสัก เราไม่เอาเด็กๆ เอาสักห้าสิบห้าถึง ถึงหกสิบ ถึงห้าสิบห้า เอาห้าสิบดีกว่า เอาอายุเท่ากันห้าปี โอเค ก่อนนะ What is your type อ๋อ your type อันนี้ก็ต้องเป็นผู้ชายถูกแล้ว คือคุณมองหาใครนั่นเองนะคะ แล้วก็ระยะทาง ระยะทาง เอาใกล้ๆ <laughs> อ่ะเอาร้อยยี่หกสิบกิโลเมตรก็ได้ ไม่รู้หรอกแค่ไหน แล้วก็ ก็คือแบบจะเอาชนเผ่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลือกคนผิวขาว เพราะเราชอบคนผิวขาว แล้วศาสนาล่ะ เลือกไหม ศาสนา ศาสนาเราเราเอา เอาพุทธก็ได้ คริสเตียน แคทอลิก ได้หมด แต่เราไม่เอา เราไม่เอาศาสนามุสลิม ฮินดู อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เรานะ แค่นี้ อ่ะ แล้วก็เสร็จ เขาก็บอกว่าอยากได้เป็นแบบ Premium Benefit ไหม อันนี้น่าจะเสียเงินนะ แต่ถ้าเราไม่อยากเสียเราก็ continue with basic ก็คือธรรมดานะ พอเสร็จปุ๊บเขาก็มีให้เลือกนะ คราวนี้ไอ้เรื่องการปักหมุดเนี่ย โป๊ดไม่รู้ว่า <laughs> ทำยังไง การคลิกที่หัวใจหรือเปล่า โบจะไม่คลิกหัวใจใครเลยนะ เดี๋ยวโบทำให้ดูว่าถ้าคุณจะปักหมุดเนี่ย คุณน่าจะต้องคลิกที่หัวใจนะ โบเดานะ ส่วนตรงกลางนี่คืออะไร โบขอคลิกดูนะ อ๋อ ตรงกลางนี่คือส่งดอกไม้ให้เขาอ่ะ แล้วถ้าเราไม่พอใจใครเราก็คลิกกากบาทนะ โบจะคลิกกากบาทไปให้หมดเลย แต่โบจะดูนะ กากบาท อ่ะ คนนี้ยิ้มสวยเงี้ย สมมุติชอบเราก็อาจจะคลิกหัวใจ อันนี้คือปักหมุดนะ โบโบคิดว่าเป็นอย่างนั้นนะ ที่เรียกปักหมุดกันนะ เพราะก็ไม่เคยเล่นเว็บอื่น ไม่เคยเล่น Tinder อะไรก็ไม่เคยนะ อ่ะ โบจะคลิกไปให้หมดเลยนะคะ ข้างล่างเนี้ยเป็นเว็บแนะนำมาที่น่าจะเหมาะกับเราในข้อมูลที่เราหาไว้นะ คนนี้ก็อยู่ไม่ไกลโบหรอก เขาก็จะมีบอกว่าเอออาชีพอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะโบจะคลิกกากบาทให้หมดเลย พาสให้หมด คนนี้หน้าตาไม่ผ่านแล้วคนเนี้ย <laughs> อ่าคนนี้ดูดี คนนี้เนี่ยโบก็เจอตอนที่โบลองเล่นคราวก่อนนู้นนะนะ ฮีก็ยังอยู่นะเนี่ย <laughs> อายุก็ใกล้ๆกับโบ๊ทเนี่ยแหละ ไม่แก่มากนัก ห้าสิบเอ็ด เองนะคะ นะ ถ้าใครสนใจเข้าไปนะ เป็นพยาบาลนะคะ เป็น nursing อ๋อ ไม่ใช่เป็นพยาบาล เขาเป็น therapist physician น่าจะเป็นคล้ายๆกับ เทรนเนอร์ ออกกำลังกายอะไรเนี้ยมั้ง โบก็ไม่รู้นะ คนนี้เนี่ยน่าสนใจ คุณไปไปส่งหัวใจกันเองนะ นี่คือน่าจะเป็นการปักหมุดแหละ อ่ะ พวกก็ไม่เอา <laughs> ผ่านได้หมดเลยนะคะ คนนี้ก็ไม่เอา คนนี้อายุห้าสิบสอง อ่า คนนี้ คนนี้อายุห้าสิบสาม ก็ไม่เอา คนนี้เป็น manager นะคะ ไม่เอา <laughs> มีแต่คนดีๆส่งมาให้ เห็นไหมเว็บเนี้ย ไม่เอา ไม่เอา <laughs> ไม่เอาใครเลยอ่ะดิฉันล่ะ คนนี้ นี่ถ้าใครใครสนใจเห็นไหม ดูดี ดูดี <laughs> ไม่เอา จะเอาได้ยังไงล่ะ มีคนดีอยู่ที่บ้านแล้ว <laughs> อ่ะ ไม่เอา คนนี้ดูจริงจังการเมือง คนนี้เนี่ยภาพ Photoshop เห็นเห็น คุณสังเกตภาพเขาด้วยนะเนี่ยภาพ Photoshop background แล้วก็เอาตัวเองมาตัดใส่ ไม่เอาจ้ะ คนนี้ก็ไม่เอาจ้ะ คนนี้ก็ไม่เอาจ้ะ <laughs> เหลืออีกสิบเอ็ดคน คนนี้ดูหน้าทางใจดีนะ ดูจากหน้าตา ก็ไม่เอาจ้ะ คนนี้เขาจะมีการศึกษาให้ด้วยนะคุณ คนนี้เนี่ยเป็น software sales ก็คือขายเป็นพนักเป็นเป็นคนขายเป็นพนักงานขายขายโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ อยู่ใกล้ๆ จากที่โบ๊ทอยู่ไม่ไกลมากนักหรอก โบ๊ทก็รู้จักที่อยู่นะ ส่วนคุณคุณก็ดูไปว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้นะ แล้วก็คนนี้ คนนี้ก็ดู ใจดีขี้เล่น <laughs> ไม่เอาจ้ะ คนนี้โอ้ยคนนี้น่าจะชอบแบบไปเที่ยวผจญภัยอ่ะโอ๊ตก็ชอบนะ เป็น self employed คือไม่ได้ทำงานบริษัทใดๆนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรก็ไม่รู้ อ่ะ ไม่เอาจ้ะ โหคนนี้ตอนหนุ่มๆน่าจะหล่อนะเนี่ย <laughs> เป็นที่ปรึกษาด้านไอทีจะเธอ โหเฮ้ยมีแต่โปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นเลยอะ่ะ เข้าไปเล่นกันนะสาวๆ อายุเยอะๆ อย่างพวกห้าสิบเป็นต้นไปเนี่ย เล่นแบบนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะคนนี้ก็ไม่เอา โห คนนี้ดูเท่เลยว่ะ รูปเท่มาก คนนี้อายุเท่ากันเลยอะ่ะ อายุ ห้าสิบ เหมือนกันนะคะ เป็น pharmaceuticals เป็น pharmacy จ้าโปรเดาเอานะ ไม่เอาจ้ะ คนนี้ก็ไม่เอา คนนี้ก็ไม่เอาเหลืออีกคนหนึ่งแล้วคนสุดท้าย โอ้โห คนนี้มาแบบมืออาชีพ ขายประกันมี insurance the international insurance อะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็ไม่เอาจ้ะ หมดแล้ว พอเขามีหมดแล้วเนี่ยที่เว็บแนะนำจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ แล้วก็ finish พอ finish แล้วเนี่ยเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วสไตล์คุณ สเปคคุณอ่าสเปคคุณคืออะไรกันแน่ไง เราเลือกแล้วนี่นะเราเลือกไปแล้วเรากรอกข้อความไปแล้วหมดไม่เป็นไร done เขาบอกว่า let's break the ice share few fun fact about yourself we'll use this to jump start chat with matches เขาบอกให้บอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวเองนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะเราบอกอะไรดี เราก็บอกว่า traveling I enjoy seeing scenery and light ก็คือชอบดูวิวทิวทัศน์แล้วก็เดิน hiking เบาๆ อ่ะ light hiking นะ แล้วก็ I love ก็บอกว่า photographer photography photo ชอบถ่ายรูป photography and video making Uh, video also so โอ้ย also เอา sharing ดีกว่า sharing on YouTube อ่า แล้วก็อีกอันหนึ่ง I am talkative คุยเยอะ <laughs> อ่ะแค่นี้ละกัน done อ่า โอเค แล้วตรงนี้มันมี สามร้อยแปดสิบห้า คืออะไร ลองคลิกเข้าไปดู อ๋อ อันนี้คือถ้าเราใช้แบบเสียเงิน เสียเงินก็จะมี ยี่สิบ เหรียญต่อเดือน แล้วก็มินิมัม เก้า เหรียญต่อเดือน อะไรพวกนี้ พวกเนี้ย อันนี้โบ๊ทไม่สนใจอยู่แล้ว เรื่องเสียเงินนะคะ แค่นี้ discover ถ้า discover ก็หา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 ไปนะ เท่านี้แหละ เรื่องปักหมุดก็น่าจะเป็นที่เราใส่หัวใจเอาไว้ไหม อันนี้โบ๊ทก็เท่านี้นะคะที่ทำได้ เพราะว่าโบ๊ทไม่ได้หาใครอ่ะ โบ๊ทไม่อยากที่จะทำอะไรมากกว่าที่ทำณตอนนี้นะ สำหรับคนที่ถามไว้นะคะ ถ้าโบ๊ทไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็ต้องหาข้อมูลคนไทยท่านอื่นที่เขาทำเอาไว้ หรือถ้าไม่เจอคนไทยก็ต้อง search ดูของฝรั่งว่าเขามีปักหมุดยังไง เดี๋ยวโบ๊ทจะลองหาดูให้ใน YouTube นะว่ามีไหมนะคะ มาดูซิว่าใน YouTube จะมีใครทำเอาไว้ไหม ปักหมุดเนี่ย
So here is Coffee Meets Bagel dating app. You'll see all these people and then you can just send likes. So that's kind of a bit different feature compared to Tinder. Here you really have like a search engine where you can search people depending on different parameters and filters.
สรุปก็คือใช้ส่งรูปหัวใจนะคะ คือใช้ว่า like you ก็คือชอบคุณนะคะ เท่านั้นนะ ไม่ได้มีปักหมุดเหมือน Tinder นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ